ซึ่งในวันนี้เองครับทางกลุ่มไทยไม่ชนก็มีกำหนดการมายื่นหนังสือให้กับทาง เพื่อร้องการครับคุณผู้ชมครับ ซึ่งกำหนดการขั้นต้นนะครับทางกลุ่มไทยไม่ชนเนี่ยก็จะมาในเวลา สิบนาฬิกาสามสิบครับซึ่งตอนนี้เนี่ยก็มีรถมาถึงบริเวณด้านหน้าอาคารสรแล้วนะครับซึ่งก็จะมี ท่าน
เอาพี่ดุลมาทางร่มหน่อยไหม แค่มาผมก็อยู่แดดแดดแดด อ่าเขาเขาจะให้
ไม่ไม่มีคนมารับเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาประสาน มีคำคำแถลงนะครับท่านทยอยแจกอยู่นะครับ ครับมีมีมีคำแถลงมีคำแถลงนะครับ
เอาเลยครับพีวีจัดการเลยครับ
นั้นนั้นเรามาสัมภาษณ์กันก่อนดีกว่านะครับ
มันนี่มา ยื่นหนังสือให้กับผ่านทางพลเอกประยุทธ์ เพราะต้องการจะให้ ยุติการสนับสนุนนายทุนผูกขาดทั้งหลาย เพื่อเห็นแก่ประเทศชาติ นะแล้วก็เลิกสนับสนุนประยุทธ์ได้แล้วพวกนายทุนทั้งหลาย มิฉะนั้นก็ อาจจะเจอมาตรการที่ มาตรการเด็กเด็กนะครับมาตรการเด็ก ที่เคยทำกับเนชั่นนะครับ คงจะได้เห็นผลอะไรบางอย่างต่อไปแน่นอนรายละเอียดทั้งหมดนี้ผมจะให้ทาง คุณวีระพูดก่อนคุณวีระเชิญ
ให้ให้จตุพรสรุปก่อน
อ่าพูดก่อน อ่า
คือ วันนี้เนี่ยนะครับถือว่าเป็นครั้งที่สอง ที่มาที่ทำเนียบรัฐบาล เหตุผลหลักยังดำรงอยู่เฉกเช่นเดิม คือเรียกร้องให้พลเอกประยุทธ์ได้ลาออก จากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี แต่สาระหลัก นะครับซึ่งรายละเอียดต่างๆอยู่ในหนังสือนั้น ที่เป็นประเด็นเพิ่มเติมก็คือเรื่องกลุ่มทุนผูกขาด และบรรดาเจ้าสัวทั้งหลาย โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เจ้าสัวด้านพลังงาน เราเองได้เคยเห็น นะครับกรณีการควบรวมกิจการ ที่เรียกว่ามีอำนาจเหนือการตลาด แต่กลุ่มทุนนี้ มีอำนาจเหนือรัฐ และกำลังจะมีอำนาจเหนือระบอบการปกครอง มีอำนาจเหนือทุกสิ่งทุกอย่าง ที่จะกำหนด ให้ผู้ปกครอง หรือแม้กระทั่งในระบบรัฐสภานี้ ขึ้นกับตัวเองทุกฝ่าย เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ผมเองก็เห็นว่า ระบอบประยุทธ์ที่เอื้อบรรดากลุ่มทุนผูกขาดเนี่ย ถือว่าเป็นความเลวร้ายกันอยู่แล้ว แต่ว่าถ้าทุนผูกขาด มาแทรกแซงกิจการ ภายในของรัฐ มีอำนาจเหนือระบอบการปกครองซึ่งใหญ่กว่าคำว่ารัฐด้วย ถามว่าพลเอกประยุทธ์ไม่รู้เหรอ ว่ามีนาย ว่ามีนายทุนคนหนึ่งเนี่ย ซึ่งวันนี้เนี่ยนะครับสามารถกำหนดการได้ มีอำนาจเหนือรัฐบาล เหนือรัฐมนตรี และที่สำคัญที่สุดเนี่ยนะครับกำลังจะหัวประเทศไทย เลวร้ายมากกว่าคำว่าระบอบรัฐสภา เลวร้ายมากกว่าคำว่าทุนสามัญ เพราะประเทศไทยเราไม่เคยเจอระบบนี้มาก่อน และถามว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ย ซึ่งเป็นคนคุ้มดีคุ้มร้าย วันหนึ่งเกลี้ยกล่อม วันหนึ่งก็ออกมาขอโทษประชาชน อย่างซ้ำซาก แต่ถ้าพลเอกประยุทธ์ไม่ได้เป็นประเภทที่ว่า ตั๋วไปตั๋วมาเนี่ยเป็นภาษาอีสานจุไปจุมาเท็จไปเท็จมาโกหกไปโกหกมานั้น เราเองก็คงจะมีความเคยนะครับมีความรู้สึกที่ดีว่าคนรู้สึกผิดและขอโทษ แต่พลเอกประยุทธ์ไม่เคยเนี่ยนะครับสำนึกแม้แต่เพียงครั้งเดียว เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับที่ลำดับความพฤติการกันมาตั้งแต่ต้นเมื่อคราวที่แล้ว จนกระทั่งวันนี้เนี่ยนะครับได้สรุปรวมปัญหาของกลุ่มทุนผูกขาด หรือแม้กระทั่งเนี่ยนะครับการเอื้อประโยชน์ให้กับกลุ่มทุน พวกผมเองนั้นเนี่ยนะครับ ยังยืนยันจุดยืนว่า พลเอกประยุทธ์ต้องลาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี เมื่อไม่สามารถเนี่ยนะครับที่จะรักษาผลประโยชน์ของชาติบ้านเมืองได้ ถามว่าจะนั่งอยู่ในตำแหน่งนายกรัฐมนตรีทำไม โควิด สิบเก้า เนี่ยล้มเหลวแล้วล้มเหลวอีก ไม่มีวี่แววว่าจะดีขึ้น แต่ผมจะไม่ยอมให้อภัยนะครับเพียงแค่คำขอโทษ ที่ไม่ได้รับการแก้ไขปัญหาอย่างแท้จริง เพราะฉะนั้นนี่นะครับ ความยิ่งใหญ่ของคนที่เป็นผู้ปกครองนั้น เมื่อไม่สามารถแก้ไขปัญหาชาติได้ จะต้องแสดงความรับผิดชอบด้วยการลาออก แต่นอกจากไม่ลาออกแล้ว ยังปล่อยให้ประเทศไทยถูกกระทำย่ำยีโดยการเอื้อประโยชน์ให้กับทุนผูกขาด ผมถามพลเอกประยุทธ์เนี่ยนะครับและผมเชื่อว่าคนคงจะมาถามหลายคนว่ารู้จักคนชื่อกลางหรือไม่รู้จักนายกลางหรือไม่ ถ้าพลเอกประยุทธ์บอกว่าไม่รู้จักนายกลาง เราเองก็จะได้คิดว่าพลเอกประยุทธ์ไม่รู้อะไร แต่ถ้าพลเอกประยุทธ์รู้จักนายกลาง อยากจะถามพลเอกประยุทธ์ว่าตลอดระยะเวลาที่พลเอกประยุทธ์เป็นรัฐบาลนั้น มีอะไรบ้างโครงการไหนบ้าง และที่สำคัญที่สุดคนทุกแวดวงเวลานี้เนี่ย ต่างก็รู้ถึงอิทธิฤทธิ์ โดยพลเอกประยุทธ์ไม่รู้สึกรู้สา เพราะฉะนั้นภายใต้ระบอบการปกครองอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขนั้น เราจะมีคนที่มีอำนาจเหนือรัฐ ใหญ่กว่าองค์รัฐาธิปัตย์ไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับการปล่อยให้ทุนผูกขาดนะครับจำนวนมากโดยเฉพาะ ทุนที่แทรกแซงระบบการปกครองใหญ่กว่าเหนือรัฐนะครับ กระทำย่ำยีกับประเทศไทยต่อไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นเมื่อพลเอกประยุทธ์ไม่สามารถที่จะรักษา นะครับสิ่งที่ดีงามให้อยู่กับบ้านเมืองได้ วันนี้ก็มาอีกนะครับเป็นครั้งที่สองมาขับไล่ถึงทำเนียบรัฐบาล และผมเตือนกันเอาไว้นะครับ ผมเชื่อว่าอีกไม่นานนี้แม่น้ำร้อยสายจะมาที่ทำเนียบรัฐบาล ใส่แมสมาเนี่ยนะครับ ให้ดูประเทศ บราซิลกันเอาไว้ อย่าคิดว่าสถานการณ์โควิด สิบเก้า เนี้ย จะไม่มีใครกล้าที่จะมาแต่ว่าถ้ามันไม่ไหวจริงอะนะครับระหว่างทนอยู่กับระบอบประยุทธ์ และไม่สามารถแก้ไขปัญหาอะไรกันได้นั้นเนี่ยกลับว่าเราต้องชุมนุมด้วยการใส่หน้ากาก ซึ่งจะมาด้วยหลากหลายกลุ่มและจะนะครับถนนทุกทิศทาง จะมุ่งมายังทำเนียบรัฐบาล ประเด็นต่อมาครับ เมื่อตะกี้ พรรคพวกผม นะครับไม่เคยมารอรับหนังสือแม้แต่เพียงครั้งเดียว พระท่านด็อกเตอร์เสกสกลผมไม่รู้ว่ามียศอะไรมากกว่านี้นะ บอกว่าผมยังสนใจเรื่องการ ปรองดองการนิรโทษกรรม ตั้งแต่พลเอกประยุทธ์ยึดอำนาจมานั้น ได้ชวนทุกฝ่ายเข้ามาคุยสร้างความปรองดอง คุยครั้งใดจบลงก็เก็บใส่ลิ้นชักเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับหมดเวลาของพลเอกประยุทธ์แล้ว ไม่ต้องมาคิดเรื่องนิรโทษกรรมเพราะผมไม่ได้สนใจ พลเอกประยุทธ์กันในเรื่องนี้ วันนี้มาเรื่องชาติบ้านเมืองพลเอกประยุทธ์ออกไปโดยไม่ต้องนิรโทษกรรมไม่ต้องมาปรองดองอะไรทั้งนั้น เพราะที่ผ่านมาหลอกไปคุย นะครับตั้งคณะกรรมการก็หลอกไปหลอกมาไม่เคยทำได้จริงแม้แต่เพียงครั้งเดียว
หลอกสามครั้งแล้ว
ดังนั้นเนี่ยนะครับที่มาวันนี้ไม่มีเรื่องนิรโทษกรรม ไม่มีเรื่องการปรองดองเท่านั้นแต่เป็นเรื่องที่พลเอกประยุทธ์ไม่สามารถนะครับที่จะปกครองชาติบ้านเมืองได้ครั้งที่แล้วเราอธิบายถึงความบกพร่อง การไม่รักษาสัจจะสัญญาแต่วันนี้เนี่ยครับเป็นการเรื่องการเอื้อทุนผูกขาด ซึ่งเนี่ยนะครับเป็นการปล้นชาติยังไม่ควรน่าจะที่จะให้อภัย นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับถามว่าทำเนียบรัฐบาล คนที่นั่งหัวแถวนั้นไม่รู้สึกรู้สากับคำว่าทุนผูกขาด มีอำนาจนะครับเหนือระบอบการปกครองไปแล้ว อย่าว่าแต่มีอำนาจเหนือรัฐ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเราจะปล่อยให้พลเอกประยุทธ์อยู่ในตำแหน่งนายกรัฐมนตรีต่อไปอีกไม่ได้เชิญคุณวีระ
ผมก็ยังย้ำเหมือนเดิมนะ ว่า ทางเราเนี่ย ไม่ต้องการให้หัวหน้ากบฏ นะครับมาบริหารประเทศ อีกต่อไป ในความผิดต่างๆนี่นะครับคุณจตุพรก็ได้ พูดมานะครับ พอสมควรแล้ว สำหรับผมก็จะย้ำนะครับว่า ความเสียหายนะครับ ที่สำคัญเรื่องหนึ่งเนี่ย ก็คือปล่อยให้ทุนพลังงานผูกขาดเนี่ยนะครับ เข้ามามีอำนาจ เหนือรัฐ รัฐวิสาหกิจการไฟฟ้าฝ่ายผลิต นะครับ นะ อยากให้สื่อมวลชนเนี่ยไป ดูมาตราห้าสิบหกนะครับของรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบัน ในเอกสารที่แจกให้กับสื่อมวลชนเนี่ยเราก็มีรายละเอียดแล้วนะครับเดี๋ยวพี่น้องสื่อมวลชนก็ช่วยกันไปดู นะครับเมื่อสักครู่เนี่ยที่คุณจตุพรพูดถึงในกลางเนี่ย นะ ผมว่าสื่อมวลชนเนี่ยก็รู้กันอยู่ว่าหมายถึงใคร แล้วคนนี้กำลังมีบทบาทสำคัญ ในด้านการเมืองปัจจุบัน นะครับทั้งพรรค รัฐบาลแล้วก็พรรคฝ่ายค้าน นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่เราคงจะปล่อยให้ มีการเมืองแบบนี้นะครับเกิดขึ้น มีการฮั้วกันทางการเมืองเกิดขึ้นอย่างนี้ไม่ได้ แล้วก็ประชาชนก็จะไม่ทน นะครับย้ำอีกครั้งครับ รัฐบาลหัวหน้ากบฏนี้ต้องออกไปครับสืบทอดอำนาจมาเจ็ดปีกว่าแล้ว แล้วก็อย่าคิดว่าเรามาสองครั้งนี้แล้วจบนะ อาจจะมาทุกวันอังคาร ตราบใดที่ยังหน้าด้านอยู่เนี่ยก็จะมามันทุกครั้งแหละครับทุกอังคารนะครับ แล้วก็อาจจะมีคนมาร่วมมากขึ้นเรื่อยๆครับนะ วันนี้เราก็จะขอยื่นหนังสือนะครับไปถึง หัวหน้ากบฏนะครับไม่รู้ว่าใครจะมารับนะครับ แค่นี้ครับ
อย่างนี้นะครับวันวันขอประชาสัมพันธ์นิดในวันพรุ่งนี้ ในเวลาสิบโมงตรงเนี่ยนะครับเราจะไปยื่นหนังสือผ่าน ประธานวิปฝ่ายค้าน เพื่อเรียกร้องให้พรรคฝ่ายค้านได้ลาออกจากการเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร เพราะเมื่อไม่สามารถที่จะทำหน้าที่ในการตรวจสอบควบคุมรัฐบาลได้ ไม่สามารถที่จะปกป้องผลประโยชน์ของพี่น้องประชาชนได้พ่ายแพ้ต่อ พวกมากลากไป นะครับซึ่งเลวร้ายมากกว่าคำว่าเผด็จการรัฐสภา นะครับวันพรุ่งนี้ก็จะไปยื่นผ่านคุณสุทินคลังแสงในเวลา สิบโมงนะครับในฐานะที่เป็นประธานวิปฝ่ายค้านนะครับตัวไม่ทราบว่ามารับหนังสือใช่ไหมเอาเชิญเชิญเชิญนะเชิญเชิญ
ท่านรองปลัดเชิญเชิญครับ
ไปยื่นที่ไหนพี่สุทินไปยื่นที่ไหนพี่
สภา
ที่ที่ที่เกียรติกาย
สภาเกียรติกาย
สภาครับสภา ส่วนพื้นที่เนี่ยครับกำลังประสานว่าออกมาอาจจะมาเชิญมา มาที่ ข้างนอกเพราะข้างในเรื่องมาตรการโควิด ครับครับผม เชิญเชิญนะเชิญมา
เชิญครับเชิญ
ฮะ อ่าเชิญเอาเชิญเชิญพี่เชิญเชิญ
อ่ามาแล้วมา เชิญครับเชิญ
เดี๋ยวน้องข้างหน้าเปิดหน่อยดีกว่าไหมครับ
ข้างหน้าออกหน่อยครับ
โอเคนะ ผมผมเรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้ว ครับขอบคุณนะขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ขอบคุณนะ
แล้วจะไปฉีดยายัง เดี๋ยวนะ
เอาไงเรา
เออ สองเข็มแล้วเหรอสองเข็มแล้ว นี่จะฉีดเด็กแล้วไม่ไม่ มีอะไรก็ฉีดเข้าไปอย่าอย่าเก่งอย่าเก่ง เออ ก็ยัง หลังจากเป็นสโตรกก็ดีขึ้น ตอนนี้ดีขึ้นเยอะ ดีขึ้น ครับ แต่มันเป็นอย่างที่ก็แนะนำ โอ้ ผมฉีดวันที่สี่ วันที่หกท้องเสียเลย ท้องเสียแล้ว แล้วเสร็จแล้วก็ไม่มีอะไร ก็ดีขึ้นแต่ว่า เดินเมื่อย ครับ คำขอได้ผล บอกว่าประยุทธ์ไปเมื่อไหร่ค่อยเอาผมไปไม่มีปัญหา นะ
โอเคพี่เชิญเชิญเชิญ
เชิญเชิญขอบคุณมากขอบคุณมาก ขอบคุณ
เปิดประตูให้ผมโอเคโอเคพี่นะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณทุกคนนะครับสวัสดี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 ครับ
ขอบคุณทุกคนนะครับ
พี่ดูหน่อยน้องผมนะ
สวัสดีคร
ขอบคุณ
ครับ
ับ
พี่ดูหน่อยน้องผมนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับผม
อ่า
อะ ไม่รู้อยู่ที่วันอังคารไหม ไม่รู้อยู่ได้กี่กี่อังคาร โอเคโอเค